ดูภาพเลยนะคะอันนี้เป็นที่ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิขาออกนะคะขาออกแล้วก็
นี่ฮะ แล้วก็ ตบบ้องหูเข้าไปฮะ
อ่า
เดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้กันนะครับแล้วเดี๋ยวดูภาพประกอบไปด้วยท่านอธิบดีกรมศุลกากรนะครับอธิบดีสมชายพูลสวัสดิ์อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับอธิบดีสมชายครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
ถ้า
ครับ
กับท่านอธิบดีฮะตกลงข้าราชการที่ไป ตบบ้องหู พนักงานที่เขาเข้ามาตรวจสแกนร่างกายเนี่ยนะฮะเป็น ซี เจ็ด หรือ C8 ฮะ
ครับก่อนอื่นผมผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ครับ
หลังจากได้รับ รายงานเบื้องต้นนะครับ
ครับ
ก็รู้สึกไม่ไม่สบายใจนะครับดูแล้วเนี่ยครับก็ ผมตั้งต้นนี่ผมก็ได้สั่งให้ ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเพื่อให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับ
ครับ
นะครับ ครับผม แล้วก็ถ้าดูจากรายงานเบื้องต้นก็เป็นเป็นเจ้าที่ที่ที่ เอ่อ ท่าอากาศยานภูมินะครับ
ครับ
เป็นระดับหัวหน้าฝ่ายนะครับระดับหัวหน้าฝ่ายคือ ซี เจ็ด เดิมนะครับ ครับผม
ฮะ
แล้วก็ผมก็จะ เอ่อ ย้ายให้มาปฏิบัติที่ ประจำกรม ชั่วคราวก่อนนะครับจนกว่าการสอบจะ ชี้ชัดนะครับนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่
ค่ะ
ถ้าดูตามพฤติกรรมแล้วก็ไม่ไม่เหมาะสมนะครับ
ค่ะเจ้าเจ้าตัวยอมรับไหมคะกับสิ่งที่ตัวเองทำ
ยัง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 ครับยังไม่ได้ยังไม่ได้สอบไม่ได้คุยนะครับเพราะว่าผมผมก็เพิ่งทราบเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ครับพอทราบก็ ก็ต้องรีบตั้งตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะครับให้ ให้ให้ให้รู้ชัดนะครับในความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับ
อ๋อ ครับท่านอธิบดียังยังยังไม่เจอกับข้าราชการคนนี้
ค่ะ
ยังไม่เจอครับ
แต่ว่าตั้งกรรมการสอบแล้วก็ให้ย้ายเข้ามาปฏิบัติงานที่ภายในกรมศุลก่อน
ครับผมครับครับผม
ครับ
ครับเพื่อให้การสอบสวนอะไรดำเนินการไปด้วยความเป็นธรรมนะครับ
ครับพอทราบสาเหตุเบื้องต้นไหมครับว่าทำไมถึงต้องไป
ยัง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 ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ทำร้ายเจ้าหน้าที่ขนาดนั้น
ผมผมผมยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับดูแล้วไม่ไม่ไม่เหมาะสมนะครับผมไม่สบายใจต้องขอโทษด้วยนะครับ
ครับครับ
ครับครับผม
ค่ะเอ๊ะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ สี่เจ็ด คนนี้เนี่ยอยู่เมืองไทยหรือว่ายังอยู่เมืองนอกหรือว่ายังไงคะ
อ๋อต้องยังอยู่นะครับยังอยู่ครับทราบว่ายังอยู่ครับ
อยู่เมืองไทย
ครับเขา
ครับ
ค่ะ
เขาก็ปฏิบัติเป็นผลัดนะครับที่นั่นจะเข้าเป็นผลัดนะครับเพราะฉะนั้นเออ เขาเข้าเข้าเป็นผลัดเขาเป็นหัวหน้าผลัด ตรวจไม่ไม่ทราบว่าผลัดผลัดมีสามสามผลัดสี่ผลัดครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะถ้าถ้าสมมุตินะคะเอ่อท่านอธิบดีเข้าใจว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายถ้าผิดจริงเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยอยู่ๆไปตบ
ครับ
เขามีระดับ
บ้องหูเขาเนี่ย
อ่าอ่า
การลงโทษจะเป็นยังไงอะคะ
เขามีเขามีระดับตามระเบียบของกฎข้าราชการพลเรือนเขามีครับมีตั้งแต่
ครับ
เอ่อ ภาคทันตัดเงินเดือน อะไรทำนองนี้ครับมีมีเป็นขั้นเป็นตอนครับมีหนักเบาตามตามตามลำดับนะครับ
ครับ
ครับผมครับ
ครับครับเอ๊ะเจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยเขาเขาอยู่ฝ่ายไหนฮะ
เขาเป็นหัวหน้าฝ่ายตรวจผู้โดยสารครับ
หัวหน้าฝ่ายตรวจผู้โดยสาร
หัวหน้าผลัด หัวหน้าผลัดนะครับหัวหน้าผลัดตรวจผู้โดยสารที่สุวรรณภูมิครับ
อ๋อแปลว่าปกติก็คือทำงานประจำที่
ครับ
ที่สุวรรณภูมิใช่ครับใช่ครับครับ
สุวรรณภูมิอยู่แล้ว อืมแล้วแล้วปกติค่ะกฎเกณฑ์นี้เป็นยังไงคะถ้าเกิดว่าติดบัตรข้าราชการก็ก็เดินผ่านได้เลยไม่ต้อง
ครับ
คืออย่างนี้นะผมต้องขอเรียนอย่างนี้ครับว่าทุก
สแกนหรือว่ายังไง
ครับ
คนต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันและก็ต้องให้ปฏิบัติเคารพในกฎกติกานะครับนี่เป็นหลักในการทำงานนะครับเราเป็นเจ้าที่นะครับ
ค่ะ
แน่นอนในในหน้าที่ของเราเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุก ทุกคนนะครับต้องต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบนะครับผมผมถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ครับคือข่าวที่ออกมาข้าราชการคนนี้เนี่ยไม่ได้ติดบัตรประจำตัวแล้วก็เดินผ่านตรงนั้นซึ่งเขาต้องใช้เครื่องตรวจสแกนร่างกายเนี่ย คนที่เขาปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้นก็ทำตามหน้าที่ โดยที่อาจ
ก็ถ้าดูตามคลิปก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมขอให้ให้ให้คณะกรรมการเขาได้สอบข้อจริงออกมานะครับ
ฮะ ครับ
นะครับ
อืม
ก็ถ้าถ้าผิดก็ต้องว่าตามผิดนะครับเรื่องนี้ผมผมยืนยันนะครับว่าทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎตามระเบียบโดยเคร่งครัดนะครับอยู่ใน ที่ พื้นที่สุวรรณภูมิเนี่ยมันเป็นพื้นที่ ซึ่งเป็นประตูบ้านนะครับเป็นพื้นที่ประตูบ้านเพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญกับเรื่อง กฎกติกาทุกๆอย่างนะครับ
อืม
ครับครับอธิบดีพอทราบไหมเหตุการณ์ที่อยู่ในคลิปเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ
ผมทราบเบื้องต้นว่า
ครับ
ประมาณวันวันอาทิตย์หรือยังไงนะครับ
วันอาทิตย์นะ
ผมยังยังไม่ทราบข้อเท็จจริงชัดเจนนะครับ
ครับ
ขอให้ให้เอ่อให้ทางคณะกรรมการได้ได้ได้ทำงานให้ให้ ให้ชัดเจนนิดนึงนะครับ
ค่ะแล้วแล้วทางกรมศุลจะดูแล
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่เขาโดนตบบ้องหูยังไงบ้างไหมคะเนี่ย
ก็ยังยังไม่ได้ประสานอะไรนะครับแต่ก่อนอื่นผมต้อง ขอขอโทษก่อนนะครับถ้าเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับไม่ไม่สมควรนะครับก็จะต้องมีต้องต้องมีการพูดคุยนะครับต้องมีการพูดคุยนะครับ
ครับคน
ผม
คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นรปภจากบริษัทข้างนอกใช่ไหมฮะ
อันนี้ผมผมยังไม่ทราบว่าจริงจริงๆนะครับในรายละเอียดนะครับ
ครับ
ทราบแต่ว่ารายงานเบื้องต้นว่าเป็นเป็นอย่างนั้นนะครับว่าเป็นเจ้าที่รปภนะครับที่ดูจากคลิปก็คงเขาก็ปฏิบัติตามหน้าที่เป็นหน้าที่ซึ่งต้องให้ความเคารพนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
การเกิดหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แต่ละฝ่ายและทุกๆคนนะครับมีความสำคัญทุกหน้าที่นะครับต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับต้องให้เกียรติกัน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ
เบื้องต้นนี้ท่านอธิบดีเนี่ยรู้ชื่อนามสกุลของ
ทราบแล้วครับทราบแล้ว
ข้าราชการคนนี้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับทราบแล้วครับเบื้องต้นได้รับงานเบื้องต้นแล้วครับ ผมจึงสั่ง
ค่ะ
ครับ
ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็จะออกคำสั่ง ให้มาปฏิบัติที่ประจำกรมนะครับประจำกรมครับ
ครับ ครับครับเอาละ
ค่ะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากนะครับท่าน
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับกราบ
อธิบดีครับ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับกราบขอบคุณ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับยิน
ครับ อธิบดีสมชายพูลสวัสดิ์นะครับอธิบดี <coughs> กรมศุล